สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปูค่ะ วันนี้ครูปูจะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันนะคะ บทที่สี่ เรื่องกลัวทำไม รู้จักคำนำเรื่อง ทาง ฟืน ยุง พัด กลัว เต็นท์ ผ้าม่าน ก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ไฟฉาย ตะเกียง ทุเรียน หินงอก หินย้อย ที่พัก อมยิ้ม แม่มด ล้อมวง พนมมือ เพชร ชื่อ กลาง ร้าย ลืม มืด มุม สุด โน้น ค่อย เดี๋ยว ทัน อาจ สาบ เร่ง เอน เล็ก ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย เหนื่อย ทำไม หายใจ ค่อนข้าง กลางวัน สบตา แมลง เพลิดเพลิน กำลัง ตะไคร้หอม อธิษฐาน วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว ฝนอาจจะตกในไม่ช้า คงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวัน ควานโพ หันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆ คืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชร เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนีฝนไม่ทัน ภูผา น้ำใส หันมามอง ใบโบก ใบบัว ที่วิ่งตามพายมะปิน มาอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรัก เพื่อเป็นกำลังใจ ลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆ มัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้าง จึงไม่ได้มองดูทาง จู่ๆ ฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พายมะปินยืนนิ่งอยู่กับที่ น้ำใส ตกใจ ร้องกรี๊ด จับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัว เสียงควานโพบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้ลุงจุดไฟก่อน ค่อยลงไป อะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้วหรือ มืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนัก ดังก้องเข้ามาในถ้ำ ภูผาตกใจจนตัวแข็ง แทบจะลืมหายใจ กลัว น่ากลัวจังเลย เมื่อควานโพจุดตะเกียง ในถ้ำจึงสว่างขึ้น ภูผาและน้ำใส ลงจากหลังช้าง ควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบก้อนหินใหญ่ ส่งไฟฉายให้แล้วพูดว่า รู้นะ ว่ากลัวอะไรอยู่ เอ้า ดูให้ทั่ว ว่ามีอะไรน่ากลัว แล้วควานมิ่งก็เตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟไปทั่ว ถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมนู้นเป็นที่พักช้าง ใบโบก ใบบัว กำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟ ขึ้นไปข้างบนเพดานถ้ำ โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ อย่างกับหนามทุเรียน ดูนั่น ดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่แน่ หัวเป็นนก แต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าว คุณหินงอกถูกใครจุดไฟหรือ มีน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอกหินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้า ก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้ เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดมืดก็กลัวไว้ก่อนละ เป็นไงเด็กๆ หายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆแล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชร อากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมา พอก่อไฟ อากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวง กินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอน ผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีก เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามา ตรงซอกหินใกล้ที่นอน ก็วางใบตะไคร้หอมสุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้อธิษฐาน ขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใส สบตากับอมยิ้ม คิดในใจว่า นี่เรากลัวอะไร กลัวทำไม อ่านเพิ่มเติมความรู้ อ่านสะกดคำ สระอือ อ่านว่า อือ สระอือ ที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวออ่างเคียง สระอือ ที่มีตัวสะกด จะไม่มีตัวออ่างเคียง มืด พยัญชนะ มอม้า สระอือ ตัวสะกดดอเด็ก สะกดว่า มอ อือ ดอ อ่านว่า มืด ฟืน พยัญชนะ ฟอฟัน สระอือ ตัวสะกดนอหนู สะกดว่า ฟอ อือ นอ อ่านว่า ฟืน ยื่น พยัญชนะ ยอยักษ์ สระอือ ตัวสะกดนอหนู วรรณยุกต์ไม้เอก สะกดว่า ยอ อือ นอ ยืน ไม้เอก อ่านว่า ยื่น กลืน พยัญชนะควบกล้ำกอไก่ลอลิง สระอือ ตัวสะกดนอหนู สะกดว่า กอ ลอ อือ นอ อ่านว่า กลืน ปลื้ม พยัญชนะควบกล้ำปอปลาลอลิง สระอือ ตัวสะกดมอม้า วรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า ปอ ลอ อือ มอ ปลืม ไม้โท อ่านว่า ปลื้ม สระอือ ที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวออ่างเคียง กอ อือ กือ ดอ อือ ดือ ตอ อือ ตือ ถอ อือ ถือ สอ อือ สือ หอ อือ หือ คอ อือ คือ ชอ อือ ชือ มอ อือ มือ สระอือที่มีตัวสะกด จะไม่มีตัวออ่างเคียง ปอ อือ นอ ปืน ขอ อือ นอ ขืน คอ อือ นอ คืน ยอ อือ นอ ยืน ดอ อือ มอ ดื่ม ลอ อือ มอ ลืม ยอ อือ มอ ยืม อ อือ มอ อืม อ อือ ดอ อืด หอ อือ ดอ หืด ชอ อือ ดอ ชืด ยอ อือ ดอ ยืด อ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้น ควาน กว่า กว้าง แกว่ง ขวาน ความสุข แตงกวา กวักมือ ข้างขวา ขวัญใจ ควายป่า กวาดบ้าน ควานหา อ่านคำและสังเกตตัวสะกด กด รถ พิษ โกรธ เขต บาท ต้นพืช มืดมิด จิตใจ ไฟมอด กอดคอ ขอโทษ โกรธจัด ขัดขา อากาศ อาจกล้า ปรากฏ รสเผ็ด เจ็ดจุด หยุดพัก ผักสด กฎหมาย คำที่มี จอจาน ชอช้าง ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤษี สอเสือ เป็นตัวสะกด เป็นคำแม่กด คำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เป็นคำแม่เกิล เดี๋ยว แล้ว อ้าว หนาว เหว ผ้าขาว ก้าวไป ใส่แก้ว แจวเรือ เสือหิว ปลิวลม ชมดาว สาวสวย ฝึกอ่านประโยค วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลูกช้างพากันวิ่งสุดกำลัง ในถ้ำอากาศค่อนข้างเย็น ภูผาฉายไฟไปทั่วเพดานถ้ำ ทุกคนล้อมวงกินอาหารจนอิ่ม ผู้ใหญ่ก่อไฟที่ปากถ้ำเพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ก่อนนอนทุกคนพนมมือไหว้อธิษฐานขอให้ปลอดภัย อ่านคล่องร้องเล่น ฝนตกแล้วชวนกันวิ่ง รวดเร็วจริงลืมดูทาง ทันใดฟ้าที่สว่าง กลับมืดมิดเหมือนปิดตา มองทางไหนก็ไม่เห็น มือเท้าเย็นกลัวนักหนา ไฟส่องถ้ำงามจับตา หัวเราะร่ากลัวทำไม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ